เซลฟี่ทำไงเซลฟี่ทำไง เซลฟี่ทำไง
หนึ่งสอง ว้าว หนึ่งสอง อาไทยอาไทยอาไทย เอาอาไทย
โอเค
เก่งจังเลย โอ้
ใครใคร
ใคร
ใครคะ ใครเอ่ยเนี่ย
หนูเอง
ใคร
หนูเอง
ใครเนี่ย
ถ่ายอาร์ตเอาถ่ายอาร์ตเร็ว ถ่ายอาร์ตเอาอาร์ตถ่าย อันหนึ่งสองโอ้ถ่ายลูก
ยับมาเอียกเอ้ยเขาบอกว่ายับมาเอียกมันไม่ได้เนาะ
หนึ่งสอง
อันนี้นี่ใคร ว้าวลูกเจ้าของของเลย สวยนี่
เจ๋
ยืนอ่ะ ไปถ่ายรูป backdrop คุณแม่เซาแล้วนะครับ <laughs> มา
น่ารักทำไงคะ
เอาไป action ถ่ายรูป backdrop รูปใครรูปใครอยู่ตรงนั้นน่ะมีรูปน้องเพชรน้องพลอยด้วยใช่ไหมคะ ใช่ไหม
พ่อดูหน่อย
action หน่อย action หน่อยน่ารักใคร นั่นใครรูปใครคะ
พลอย
ใครที่มาไม่ได้ก็กดลิงก์ที่ปักหมุดนะครับ139 บาท ชมคอนเสิร์ตเบียร์พร้อมพงษ์และ meeting วันเกิดแอนอรดี ในวันพรุ่งนี้นะครับ ถือว่าทุกคนได้อวยพรวันเกิดแอนเป็นของขวัญให้แอนนะครับ139 บาท ตอนนี้ก็ยังทันอยู่ น้องมา รับ FC เข้ากลุ่มในเด้อลูก กดลิงก์ตอนนี้เข้ากลุ่มได้ตอนนี้เลยครับ แอดมินกำลัง เอา action ก่อน action ก่อน หนึ่งหนึ่ง เออหนึ่ง เอาไปทำเหมือนแม่ไปทำเหมือนแม่ ไปยืนตรงนั้นน้องพลอยไปยืนตรงนั้นไป ยืนตรงนั้น
อ๋อหนูจะเป็นคนถ่ายอ่ะหนูถ่าย
เอาถ่าย เอาถ่าย ถ่ายเอา ถือถ่ายเอา เดี๋ยวว่า โอ้ย
เย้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 
ท่ายพอได้จ้อย ไม่ได้ซื้อบัตรไม่ได้ซื้อ ไม่ได้ไปซื้อบัตรกลุ่มปิดแล้วโอ้ขอบคุณครับ เอาโอเคพ่อถ่ายให้1 2 action ก่อนลูก น่ารักน่ารักก่อนถ่ายรูปพ่อถ่ายรูปให้ เอา
ก่อนนะ
น้องเพชรนอนแหละ
ขึ้นนะ เพชรนอนแล้วค่ะเหลือแต่น้องพลอย
5,700
ที่
คุณแม่หายแล้วขอบคุณที่เป็นห่วงนะครับ
ดีขึ้นแล้วแต่ว่าก็ยังก้มเยอะไม่ได้
ตอนนี้ดีขึ้นแล้ว
เดินได้แบบไม่ขัดแล้วดีเมื่อกี้ก็เพิ่งฉีด
พรุ่งนี้ทีมไลฟ์ใครครับบ่าวผู้ไทยครับผม
ใช่
บ่าวผู้ไทยครับผม
วันนี้พี่เขาบอกอยู่ว่ามันจะมีสัญญาณเรื่องเน็ตอยู่ที่มีปัญหา
พรุ่งนี้ทีมงานบ่าวผู้ไทยได้ฟังเสียงเบียร์พร้อมพงษ์เต็มๆแน่
จริงเจาะจริงจริงเจาะเจาะจริงเจาะจริงจริงเจาะเจาะ
จริงจริงจริงโจ๊ะจริงจริงจริงโจ๊ะจริงจริง
เจาะจริงจริงเจาะเจาะเจาะ เจาะจริง
ปีที่แล้วเราจัดที่โรงแรมนะฮะแต่ว่าปีนี้
เอ้า
ไม่มีพื้นที่เพราะว่า
พ่อเพิ่ง
หน้าโรงแรมนะเราทำเป็น
ใส่ก่อน
ที่จอดรถ แล้วก็ข้างหลังโรงแรมทำเป็นห้องประชุมแล้วก็คาเฟ่ตอนนี้มันอยู่ในช่วงก่อสร้างนะครับก็เลยย้ายมาจัดงานคอนเสิร์ตวันเกิดแอนแล้วก็เขาเรียกว่างาน ครบรอบโรงแรมกัน ที่
ใส่ก่อนลูกแผล
บ้านพักนะฮะซึ่งมันก็สะดวกสบายพื้นที่ต่างๆก็เพียงพอทั้งห้องนะ
ปกเห็นไหม
ห้องน้ำห้องท่าด้วยอะไรประมาณนี้ฮะ ทั้งห้องน้ำทั้งอะไรก็สะดวกนะครับบริเวณก็ทั้งที่จอดรถจอดอะไรเราจอดรถที่วัดแล้วก็เดินมาเลยเพราะถ้าไปที่โรงแรมนะคะถ้าเปิดเป็นแบบคอนเสิร์ตแบบนี้ก็คงจะ มีปัญหาเรื่องที่จอดรถนะครับ หนีงานได้ปะนี่ ได้ครับมาเลยมืออื่น